สวัสดีค่ะ พอดีเห็นคลุมไหล่ผืนนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นงานมัดย้อม เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นงานรุ่นเปลือกไหมนะคะ คำว่าเปลือกไหมก็คือนะคะ เป็นไหมเปลือกนอกนะคะ ซึ่งจะมีปมไหมประปรายค่ะนะคะ เผื่อคุณลูกค้าไม่เข้าใจนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไหมมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ปะปนกันไปนะคะ มีความเป็น เอ่อ texture หรือว่ามีพื้นผิวที่ มีลูกเล่นนะคะ ก็คือมีปมไหม มีความเป็นธรรมชาติ ของผ้าไหมแท้นะคะ ของผ้าไหมบ้านนะคะ เป็นรุ่นเอ่อเปลือกนอกนะคะ ผืนนี้นะคะ ขนาด หกสิบห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ